สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK แนะนำรถเก๋งสวยๆให้ชมนะคะ คันนี้มาพร้อมสเกิร์ตรอบคันเลยค่ะทุกท่าน สวยดูดีเลยทีเดียวนะคะ เกียร์ออโต้ด้วยค่ะ ขับขี่สะดวกสบายๆค่ะทุกท่าน ช่วงนี้ก็เข้าฤดูฝนกันแล้วนะคะ เอาไปใช้งานกันแดดกันฝนกันลมกันค่ะ เดินทางแต่ละครั้งไปได้หลายคนด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้ราคา 83,500 บาทนะคะ เกียร์ออโต้เข้าง่ายไม่กระตุกค่ะ Honda City ปี 03 นะคะ ช่วงล่างยังดี เครื่องยนต์ก็ประหยัด แอร์เย็น น้ำมันล้วนค่ะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วนนะคะ ไม่เคยติดแก๊ส กระจกเป็นไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้าค่ะ ขึ้นลงได้ครบทั้ง 4 บานนะคะ สีสันตามกาลเวลานะคะทุกท่าน แต่ภายในสวยสะอาดพร้อมใช้ค่ะ ดูรูปประกอบการตัดสินใจกันได้เลยนะคะ มีกุญแจรีโมท มีระบบเซ็นทรัลล็อก สามารถขับทางใกล้ทางไกลเดินทางกันไปได้ค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะคะ เอกสารเล่มชุดโอนมีให้ครบเลยค่ะ ท่านใดสนใจรถคันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถได้นะคะ ติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ